พันเลยเฮ้ยดูชอบสวยเลย
อุ้ย
คนเต้นโคตรสนุกอ่ะ เจ้าของเอาไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัส
โอ้ my god
กัส
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวๆๆลุงลุง
ลงไปดิ้นแล้ว ลงไปดิ้นเลยลุง
เอาเอา
เฮ้ยลุงลุง
ลุงลุง
เอา
ลุงลุง
ลุง
เอาเอาลุกเอาลุกเอาเอาเอา
ลุง ลุงลุงลุง อ๋อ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 
เอา
โอเคอ้าวยังไงต่อว่าให้กูลืมบท อ้าวให้การ์ดไม่ทัน
อ้าวลืมโอเค
กูเลยกลับบ้าน
อ้าวให้กูลืมบท
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเจไดนะครับวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า map ชื่ออะไรนะ
เออ
<laughs>
The Black The Black Death
The อ๋อ The Black Death นะครับเดี๋ยวจะแปะมาให้ดูแล้วกันนะ
เออ
แปลแปลไม่ออกไอ้เหี้ย
แปะอะไรเดี๋ยวตัดต่อดิโอ้อะไรครับเนี่ย
แปล
ผมก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับก็
แปลไม่ออก
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับมีคำ
ฝากนะฝากตัว
ดีมาก
ติชมหรือแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมจะพยายามอ่านให้หมดนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
มา วันนี้เนี่ยผมก็เล่นกับเพื่อนกับ4คนนะมีหัวฟ้านี้ชื่อ Guide นะเขามีช่องของเขาด้วย G Hunter CH แล้ว
โอ้ฟ้า
เฮ้ย
ก็
กูโหมดเนียน
ไอ้นี่ ชื่อว่าปันปันนะครับผมเขาก็มีช่องนะแต่ว่า
คุณ ยังไม่ได้สร้าง
ขี้เกียจลงครับ
เปล่า
เราขี้เกียจลง
แล้วก็นี่ครับผม
ไม่ใช่
ซูมิโนะนั่นก็คือกัสนะครับผม
ใจเย็นครับ อันแรกยังไม่เล่นเลย
อะไร
อันแรกยังไม่เล่นเลย
เอาเหรอ
<laughs>
จะเข้า
เอาอย่างเหรอ
โอเคครับวันนี้คนเล่นเป็นมีใครไหมครับคุณ Guide เล่นเป็นไหมครับผม
เล่นเป็น
โอเคครับเล่นเลยครับนำเลยครับผม
เออเดี๋ยว
เนี่ยนะ
โอ้ย
หมุมอะไรวะเนี่ย เอาโลแตกเหรอ
เออเจ รู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรครับ
อุ้ยมาแล้ว
เขาเรียกว่า
ว่า
เอ้ยถ้าเป็นไอ้ทุกคนฟังทุกคนฟังทุกคนฟังในฐานะ
ครับ
นะ
ที่ในฐานะที่เราเป็นกลุ่มนักล่าผีที่เป็นมืออาชีพ
ขัดหัวได้ไหม
ไปเกมจะพูดว่าอะไรยูคูเปอร์กันเหรอ
เรา เป็นกฎ เรา เรามี เรามีกฎอยู่ทั้งหมด3ข้อเลยที่เราจะอยู่ร่วมกันในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือกฎข้อแรก
คือ
full screen ทุกคน
ฟูสกรีน
เดี๋ยวๆอะไรนะ
เสียงเท่าไหร่
อะไรนะ
full screen ทุกคนเสียง
บูสกรีน <laughs>
<laughs> full screen
บางกลางพออ่ะ
เสียงห้าม
อย่า
ต่ำกว่า2
เสียงกูหายไปเฮีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนการ์ด
อย่าเสียงกูหาย
ไม่
เสียงห้ามต่ำกว่า2
ไปเฮีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไม่การ์ดเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไม่เองพูดว่า
เริ่มแล้ว
blue screen หรือว่า full screen นะเขาไม่ได้ยิน
ฟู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 ฟอฟัน
มึงดูหน้าเจ้าของบ้านดิ
อ๋อ
แล้วเสียงของกูเอาเป็น3ไม่ได้นะเพราะถ้า
อุ้ย
เฮ้ยเจ้าของ
เฮ้ย
3
บ้านนี่คือรูปเจ้าของบ้านเว้ย
ถ้าอัดแล้วเสียงดัง
เฮ้ย
เสียงเนี่ยครับ
นี่เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
ตอนหาเร็วไอ้ตอนหันเร็วๆมีภาพเบลอด้วย
โอ้โห
เอ้ยกูเจอแล้วนี่กูเจอแล้วนี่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 ไง
กูเห็นขี้แล้ว เออนั่นแหละ
นี่ไงแล้วไงต่อ
กูเจอเนี่ย
ว้าว
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
ยัด
มึงก็หาประตูมีประตูสอง
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนทุกคน
โอ้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนกูสัมผัสได้
มานี่ ทุกคนมายืนรวมวง
สัมผัสได้
วงกลมวงกลม
ครับผม ครับผม
ก็คือตอนนี้เรามีกฎอยู่สามข้อด้วยกันหนึ่ง full screen สองห้ามต่ำกว่า2
ครับผม ครับ
ขีด สามเชื่อฟังผู้มีประสบการณ์ซึ่งข้อสามตัด
เรียบร้อย
เอ่อ
ทิ้งได้
คุณการครับคุณการครับผมขอใช้แค่หนึ่งได้ไหมเพราะถ้าอัดเสียงแล้วเสียงแม่งโคตรดังเลย
โอเคโอเค
โอเคครับผม
โอเค พอได้อยู่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจนึกว่าเปียโน
กูจะยิงหัวมึงกูจะยิงหัวมึง
โอ้เจ็ด
อะไรอ่ะมันมีเลขสามนี้ด้วย
มีมีดด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงต้องจำไว้นี่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำรายการทำอาหารกันนะครับวันนี้คนที่ผมจะมาทำคือซูชิครับ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เชฟฮะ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 
เอ๋ย
ครับครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้เมไม่ทราบว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรฮะ
เป็นซูชิเนื้อคนครับ
ฮะ
โอ้
ซูชิเนื้อคน
ใจเย็นเลยสัน
เฮ้ยอย่านี่
อยู่
ทำ
มี
อุ๊ย
อะไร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  อะไร
เฮ้ยรูปภาพเปลี่ยนไปหมดเลยในบ้านนะดูดิ
ใช่เหรอไหน
เฮ้ย
เนี่ยกูวาดภาพเองแหละ
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
ไหนใช่เหรอไม่ใช่มันปกติดี
มองหน้า
ไป ดูใต้บันได
Find the key in the child chamber โอเคทุกคนเราต้องไปหาขี้จากเด็กทารก
เด็กทารกเหรอ
เนี่ยกูเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะ
ฮะ
หาย
หาง่าย
นี่ไง I have a key
เดี๋ยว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 
ไอแอบ
ง่ายเกิน
ช่องกูขี้เกียจตัดขี้เกียจตัดเยอะไอ้สัสเดี๋ยวตัดจังหวะตื้อ
ไม่คำถามแรก
<laughs>
อ๋อนี่ไง ชีมีม
มาดิ
ยัดหมดี มีอะไรอยู่ไหม
เจไปดิ
มีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสควิดเกมสควิดเกม
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ได้
ไอ้
เอ้ยมามามาทุกคนแกะ
เฮ้ย
เราเข้ามา
นี่ไง
แกะแกะมาแกะน้ำตาแกะ
กุญแจนี่ไง
เรา
น้ำตา
ที่เขาพูดถึงอ่ะนี่ไง
ไม่เดี๋ยวก่อนมึงดูเด็กมึงไม่ไม่ไม่มึงดูไอเด็กที่นี่ก่อน มึงดู
ตุ๊กตาต้องเก็บไว้ปะ
มันตายแล้วมั้งเนี่ยมาหันหลังนอน
เอ้ยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไปเอ้ยรูบิกใครบิดเป็นบ้าง
มามันเก็บไม่ได้
ไม่เป็น
ไม่เป็น
นี่วะนี่เขา don't enter ได้ปะ
อันนี้อย่าหาเข้าทางซ้าย
ไม่ได้อ่ะห้องน้ำอ่ะห้องน้ำห้องน้ำ
เดี๋ยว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 มานี่นี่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 เดี๋ยวทุกคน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 มานี่นี่มานี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
มาไม่ไม่เจมานี่ก่อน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 มาดู
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะชิบหาย
นี่มาดูนี่มาดูนี่
มาลงเจอ
เปิดประตูแล้วอะ
ไม่มาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อน
เฮ้ย
มาดูนี่ดิ
อะไรครับอะไรครับ
ไอ้เชี่ย
นี่คือบันไดขึ้นถูกต้องใช่ไหม
อือฮึ
อ่าฮะ
มึงดูป้ายลง
อาจารย์พอเปิดรถลงไปเลยเฮีย
เฮ้ย
มึงดูบันไดขึ้นบันไดขึ้นทางหนี
เฮ้ย
โคน
ลงไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเขาเป็นเมน
เฮ้ย
อะไรอะ
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
สะดุ้งจริงสะดุ้งจริงสะดุ้งจริงจังมากสะดุ้งจริงจังมาก
เฮ้ยตรงพื้นมีรหัสด้วยอ่ะ
ใครโดนบ้าง ใครโดนบ้าง
โอ้
หรือกูโดนคนเดียว
โดนหมดสิ
อ่ะโดนทุกคนโดนทุกคนโดนทุกคน
โดนหมด
ไม่
โดนหมด
ใจหายเลยสัส
อยู่ คือเขาอยู่หลังสุดแล้วเองเข้าใจไหมอยู่หลังสุดแล้ว
เนี่ยคำเตือน คำเตือนคำเตือนเดี๋ยวนะคำเตือนคำเตือนคือคลิปนี้คำหยาบโคตรเยอะ
หน้าจอมันคือแบบปุ๊บ
พูดเลย
<laughs>
พูดไว้ก่อนเลย
จริงจริง
เฮ้ยมีรหัสด้วยมีรหัสไป
พูดผิดไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หารหัสปะ
Guide Guide
คลิปนี้
เองเองจะปล้นโทรศัพท์เขาเหรอ <chuckles>
คลิปนี้โปรดระเบาเสียงนิดนึงครับว่า
<chuckles>
เจ้าของ
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยครับกรุณาใส่หูฟังและเบาเสียงนะครับผม
แต่หูฟังแล้วบอก
เดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หัวใจไอ้
<chuckles>
งี้
กัสหัวใจกูแบบตึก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 ตามอัดตัวไม่ทันเลย
<chuckles> มันต้องอย่างงี้เว้ยอะไรนะ กรุณาใส่หูฟังแล้วก็เปิดเสียงให้ดังที่สุดเชื่อผมคุณจะได้อรรถรสที่ดี
โอ้โห
<laughs>
<chuckles>
คนดูหูฟังใส่
ก็ขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้มีคำหยาบเพราะผมเล่นกับพวกเพื่อนๆนะก็
โอเค ไม่เจ
คุยใช้ภาษาเพื่อนนะครับผม
เจเจเจ เจเจเองไม่ควรพูดว่ามีคำหยาบเองควรพูดว่ามีเยอะเลย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วต้องทำอะไร
เฮ้ยเก้าเก้า
ทุกคนเห็น
อะไรอะ
จำไว้
เห็นทุกคนเห็นนี่ไหม
เก้า จำไว้เก้า
เห็นนี่ไหมเก้าตรงอันที่สาม
อ๋อใช่
เก้าสาม
นี่ไง 3
เองจำไอ้โทรศัพท์ข้างบนได้ไหมอ่ะ
3 9
จำไอ้โทรศัพท์
อ๋อ
Guide จำโทรศัพท์ที่เองไปกดแล้วก็พยายามจะแฮ็กได้ไหม
เออว่ะ นี่ไง3เนี่ย3อันที่2แล้วก็ 9ต้องหาเลข
สาม
สาม
เพิ่ม
เออต้องหาอีกสองต้องหาอีกสองตัว
เออ
สามสาม
3 อันที่ 2
แยกย้ายแยกย้ายเลย
โอเค
ข้างบนมีอะไรปะ
เออ ไม่รู้ลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าอันที่หนึ่งห้าอันที่หนึ่ง
นี่เจอแล้วนี่ๆๆโอเคนี่ไง 5 3 เนี่ย
เฮ้ย Guide เอา
ใช่เหรอ
ก็
ใส่ดิ
ดูแล้วเหรอ
อันแรกห้า
เออจริงดิ
<laughs>
เฮ้ยปิดได้เปล่าวะ
กดแล้วกดแล้วกดให้แล้ว
ปิดได้ โอเค
เจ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 ฟังนะ
หือ
เจฟังนะถ้าเกิดว่ามันมีตัวเหี้ยอะไรมันโผล่มาจากซิงค์น้ำเนี่ยแล้วมึงปิดประตูนี่กู นี่มึงเป็นคนผิดนะเว้ย
เฮ้ยกระจกไปแล้วไอ้เหี้ยเฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย
มึง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้
ชิมิน
เหี้ยี
เฮ้ยมึงเชื่อไหม
เฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย
ปะเข้า โอ้โห Guide ผมเองบัง
เฮ้ยตามมาหน่อยตามมาหน่อยดิ ผมแนะนำให้คุณใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงดังที่สุดจริงๆนะ
โอ้มองไม่เห็นเลยเลยโอ้มองไม่เห็นเลยเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำทุกคนฮะ
มึงออกไกลๆกันดิ
ตั้งรับ
ไม่มันให้เราพังเข้าไปเว้ย
เฮ้ย ข้างข้างหน้าเป็นห้องสมุด เฮ้ยข้างหน้าเป็นห้องสมุดนะ ไฟอะโคบา
หาคอ
มัน
ปาทุกคน
บาร์
มันต้องมีของเฮ้ยเดี๋ยวแถวนี้เข็มเขา
ต้องหา เอาเข็มมูเนี่ยไปกัน
ใจเย็น
เอาเข็มจะตีกันนี่
โอ้ข้างล่างอะข้างล่างต้องมีเว้ย
เก็บคอ
นี่ไงชะแลง
เฮ้ยทุกคนลูก
นี่ไงชะแลง
เฮ้ยลูกซองเฮ้ยเจไม่ไม่เจ
นี่ไง ลูกซองยิง
เรื่องแบบนั้นเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
ไปทุกคนไปๆๆได้ชะแลงแล้ว
เห็นนี่
ไอ้เหี้ยเอาลูกซอง
รอ
เฮ้ย
ไปยิงเลยเหรอ
มัน
คิด
คุณ
เออ
ว่าคลิปนี้จะ
มีแสดงอะไรครับ
ไอเจงัดท่องัดท่องัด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 
งัดอยู่ อ้าวเดินเข้ามาทุกคนเออเดี๋ยว
In the name of our Lord I
ไม่ใช่คาถาดวงตา
โอ้ ก็
command you เราต้องหาคางคก
เฮ้ย ดื้อไอ้เหี้ยเอา
นี่ไง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยทุกคนเราต้องหาค้างคาว And a dead body
Rat
แรด
เฮ้ย
Rat
ครับและหนู
เฮ้ย
Rat หนู
หนูครับ
นี่มันตะกร้อเฮ้ยตะกร้อเอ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 อ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเตะได้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตะกร้อตะกร้อตะกร้อเออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ะสอยอ่ะ มุดท่อเด้อ
ลองกด R ดิกด
ดูท่อไหม
R ดูไม่ได้
ดูท่อ
กด R burn the rat
ไปหาต่อ
แล้วก็มึงไปจับ
R เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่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 เขาบอกคู่มืออยู่หนูห้าตัวเท่ากับไฟ
ไม่กระจอกไปค้างคาวตัวเดียว
รู้ไหมรู้ไหมกระรอกจากอะไรรู้ไหมกระรอกจากอะไรกระรอกไอเอ็ดอะ
เขารู้เว้ยเขารู้
กระรอกไอเอ็ดอะ
ไอ้ไอ้ไอเอ
ไอ้กระรอกเหี้ยนี่ แม่งทำโลกพังชิบหายเลย
มีกัน ชิหน่อย
เฮ้ยอะไรคือบาซ่าบราซิล
เฮ้ยบราซิล
อุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
อะไรเมื่อกี้
้ยหูฉัน
บาซ่า
อะไรเมื่อกี้
บาซ่าบราซิล ผมเชียร์แมน
ไอ้เหี้ยกูเจอ
บาร์เซโลนา
ยูครับ ผมเชียร์แมนยูครับ
ลาซานญ่ายามาฮ่าฮอนด้า
ซูซูกิ
โตโยต้า
กีตาร์ กีตาร์
เฮ้ยนี่ไงกูจะ
ยึด
เฮ้ยนี่มัน
ฟาดหน้ามึงหนึ่ง
เด้อ มึงตัวนี้
ได้แล้ว
ตัวโคตรใหญ่ไอ้ตัวโคตรใหญ่
ที่มันเดินโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอมันเดินโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไล่เลยไล่เลยไล่กูว่ามันเดินอีกหลายๆตัวแน่
ไม่ คำถามนะ ไม่
ไอ้กัสไอ้กัส
คำถามอะนั่น
ไอ้กัส
ไม่นั่นหนูและคุณ
บ้านกู
นั่นหนูและคุณ
บ้านกูภาษากูไม่เรียกว่าหนู บ้านกูภาษาเรียกว่าหมา
ๆหมา
<chuckles>
<laughs> หมา
คือ
หมาไซส์ยักษ์
ดูขนาดตัวดิมัน ดูขนาดตัวเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไอชิบหาย หยิบลูกซองมายิงหนูดิ
หยิบได้ปะ
ไม่ได้วะไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
มันต้องใช้แน่ลูกซองแปะให้ขนาดนี้มันต้องมีใช้แน่ต้องซัมมอนแล้วเอาไปยิงกันแน่เลย
เออ มาบัน เรา
โอ้กูว่าน่าจะใช่
เออ
อะไรกันอะไรกัน
บัน เราต้องเปิดปลุกกำลังใจไหม
หืม
ไป
อย่าเปิดเพลงด้วยอัดคลิปอยู่
ไม่ต้อง เฮ้ย
โอเค
มาไม่เปิดเว้ยไม่เปิดเว้ย
คิดว่าคลิปนี้จะนานแค่ไหนถามคิดว่าคลิปนี้จะนานแค่ไหน
มิวสิก
ว่าครึ่งชั่วโมง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่
ดูดิ ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ก่อนดังอ่ะ
เอาเป็นว่า
ไม่ก่อนดัง
ผมจะขออนุญาตปิด
ไม่ใช่เจไม่ใช่
ขอ
โอ้ย
เจ
อนุญาตหืม
ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยชั่วโมงหนึ่งกูก็ตัดไปแล้ว
ก่อนดังอ่ะ มึง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งกูก็ตัดไปแล้ว
ไอเนี่ยให้รอดไอเนี่ยให้
ใช่เหรอ
เออ
รอดก่อนเอาให้รอดก่อน
คลิปเก่าคลิ
เอาเป็น
ปเบา
หาให้ได้ก่อน
ว่า ทุกคนครับเดี๋ยวผมไปหาหนูครบ5ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีเจอกันครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องเว้ย
กูตัดไปแล้วหาหนูซะ
เอาแบบ
ไม่คิดมันมีไอ้เปะปานกูจะสอนตัดอะไรให้หนึ่งนะ
โอ้
มึงเวลามึงตัดมึงอัดยาวไปเลยเว้ยแล้วมึงก็เก็บเอาแล้วก็ค่อยตัดทีหนึ่งเนี่ย
อือฮึ โอเคอืม
ตัดตอนเก็บอะ
โอเค
ผัดกันตัดของกูชั่วโมงไม่กูย่อชั่วโมงนึงเหลือเท่าไหร่อะชั่วโมงนึงเหลือแค่23
อืม อ๋อ เหลืออะไร โอเคเยี่ยม
ชั่วโมงครึ่งเลยอะเหลือ23อะ ตัด
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะ
นี่คือมีตัว
เจเองแค่ไอ้ทำแบบ time-lapse ก็ได้อ่ะเออ time-lapse แบบเร่งเวลา
อ๋อเร่งเวลา
อือฮึ เฮ้ยทำไมเขามี ลางสัมผัสได้ว่าเราจะต้องเอาหนูไปเก็บวะ แล้วก็เจอย่าตัดอันนี้นะเว้ยเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมเขาอยาก <chuckles> ทำไมหนูมันตุกกระติ๊ดเดี๋ยววะ
เออมึงดูดิ
เหมือนแบบ
เมื่อ
เดี๋ยว
ทำไมหนูมันกระติ๊ด
กี้แม่ง เมื่อกี้แม่งตัวอย่างกับหมา
เมื่อกี้ไม่อย่างกับ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนก่อนอื่นมองหน้ากูอะเดี๋ยวกูมาเข้าน้ำก่อน
<chuckles>
โอเค
ได้เลย
โอ้
โอเคทุกคนหลังจากที่ผมหามานาน ได้แค่ตัวเดียว
ก็ยังเจอ
เต็มหลอด3-4รอบแล้วไม่ได้เลย
เนี่ย
ลองกัดลองดิ
มาเตรียมตัวเสร็จยัง
ดรอปดรอปไม่ได้อีก
เออไป Guide อันนี้เขาแยกสองสอง
เอ้า
ไปเรา
แล้วเก็บหนูมากี่ตัวแล้ว
เออ
ตัวเดียว
ได้แค่ตัวเดียว
หนึ่ง
โอเค
แล้วมันใส่ไม่ได้อะหรือมันต้องใส่พร้อมกันอะ
ผีก็รอกู แล้วกูอัดคลิปแล้วกูอัดคลิปตลอด
เฮ้ย เราต้องอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
เวลาอ่ะ
เป็นไปได้มันมี5อันใช่ไหมเกมนี้เล่น5คนอาจจะใส่พร้อมกัน5อันก็ได้ไอ้เหี้ย
อืม เออ
โอ้ย
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าเขากับ
ไม่ใช่ก็
Guide ต้องไปอยู่ด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่ด้วยนี่คือแบบ
โอ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
Guide
อ๋อ
ลองเดินไปลองเดินไปดิ
กูแค่อยากกินเค้กผิดอะไรวะ
กินเค้กก็แล้วกินเค้กซะแล้ว
ขอโทษครับอืมขอโทษครับ
เนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้ว่ะ
มานี่
เชื่อ
คนโชว์เล่นแท้ๆ
ลอง
ไอ้เหี้ยไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัสมันพูดก็เลือดไอ้อะไอ้เค้กกูกินเค้กสตรอเบอรี่ก็สีเลือดอยู่เหมือนกันไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลอะ
เลยคนโชว์เล่นแท้ๆเลย
<coughs> ไม่ต้องห่วงนะมัน
มันบอกว่าให้ burn five rat
ใช่ไง เราต้องใช้นั้น เออ มาแล้ว
มาอยู่ครบดิปึ๊บ ไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยกัสกูชายกัสกลายเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าไอ้เหี้ยร่าง
<chuckles>
<laughs> แล้วก็จบเกมแม่มเลย มันไม่ได้ว่ะ
เออ
เอาไงดีอะ
ไอ้หนูชิ้นนี้
ไอ้กัสเนี่ยพอผีมามันกดค่าเต้นเมื่อกี้เราผีเดินมาเต้นเต้นเต้นรอผี
ว่า เขาว่ามันต้องเป็นอะไรมากกว่านี้เว้ยน่าจะมี
กูตายสิครับไอ้เหี้ย
ไอเจ ไอเจอ่าน Burn the rat without it quitting it on your head ตบหน้าแม่งเลย
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ ไอ้เหี้ยกูโดนด่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บ้องหูเบี้ยวเลย
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูงงเอ๊ะมันอย่างไรก็มีต้องมีคำใบ้ดิลองหันอ่านป้ายดีๆอีกรอบหนึ่ง
บ้องหูเบี้ยวเลยมึง
Burn the rat without it quitting it ไอ้ชี้เจเมื่อนี่
ขอโทษครับก็นี่ไงเราเล่นครั้งแรกไงก็คนดูจะได้เห็นว่าเล่นยังไงไงเออแหม
ไม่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 เจเจ
เราก็โชว์โง่ให้เขาดู
ไม่ไม่เจเจไม่ใช่เจไม่ใช่เจ
How to วิธีเล่นให้คนดู
อือ
ไอสิ่งที่จะบอก เจฟังนะไอสิ่งที่เขาจะบอกอะ
คือ
ไม่ใช่ให้เองโชว์โง่หรือว่าใครในครั้งแรกอะไร อ่านบ้างไอ้หนุ่ม มึงอ่านบ้าง
ขอโทษครับ
Guide
เดี๋ยว
ห้องมันล็อกหมดเลย
อ่านอะไรวะไม่จำเป็นหรอก
เฮ้ยหนู
เออกูว่านะทางทฤษฎี
เฮ้ยเจอหนูแล้ว
เอ้าแล้วกูเดินเลยมาได้ไงเนี่ย
กูว่า กูว่ามันมีทฤษฎีอันหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้
กู ไอ้ปันกูเดินขึ้นไปรอบหนึ่งเว้ย
ทฤษฎีอะไรวะครับ
เปล่า
ทฤษฎีก็คือหนูจะไม่เกิดที่เดิม
คือ
เป็นไปได้
ไม่หนูมัน ไม่ตอนนี้เขารู้แล้วเขารู้แล้วคือหนูอ่ะ
อดีตครับ
มันจะเกิดแบบอะไรอะเมื่อเราเจอหนึ่งตัว แล้วเอาไปเผาอีกตัวหนึ่งจะโผล่มา
ไปเลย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 พวกเราดักรอแล้วดัก
โอเคโอเคงั้นเล่นสายสับเล่นทีมสับเล่นทีมสับเล่นทีมสับ
ไปวางบอกเลย
เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าอย่างที่ปันพูดอะ
เล่นทีมสับ
อ้าว
หนูอาจจะแบบโผล่ทีละตัว
มึง มึงทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอามามาเร็วมาเร็วจะไม่ใครทิ้งใครไว้ข้างหลังอยู่คนเดียว
ไม่กูต้องมาเผาหนูไอ้สัตว์
เออ
เล่นกันเลยเล่นกันเลยกูเตรียมโอริโอ
เอาเลยเผา
ได้เหรอ
ไว้กินละ
เลยเผาเลย
มึงได้หนูมึงได้ตัวหนูตัวไหนปัน
เอาเลยเอาเลย
หนูสอง
โอเค ต่อไปน่าจะเป็นหนูสามชัวร์
มาหาเข้าหา
ชัวร์ชัวร์
เออเผาแล้วเผาเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ AFK แป๊บนึงหิว
เอา
โอ้
ไม่มีก็ได้เหรอ
หิวน้ำ
โอเคโอเค
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกลับมา
โอ้แล้วเล่นไอ้สัตว์ มากคือปาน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 
เอง
ไม่น่ากินดักน้ำเลย
ปาน
อืม
กูบอกนะ
อะไรนะ
ก่อนที่มึงจะไปอ่ะเผาหนูก่อน
ว่า เผาแล้ว
เผาแล้วเนาะ
ไม่ต้องห่วง
ทฤษฎีที่ว่าหนูไม่เกิดที่เดิมเป็นไปได้เว้ยแต่ไอ้ทฤษฎีที่ว่าหนูมันหายไปหมดเนี่ย
ไม่ต้องห่วง ไม่รู้ดิเอ็กลองหาใหม่ทุกที่เอาง่ายๆคือ
เดี๋ยวนะ
ใช่มันไม่ใช่มันจะไม่เกิดที่ซ้ำ
กูพอจะรู้แล้ว ไอ้การคือที่เราหาหนูไม่เจอเพราะว่าเราต้องไปกันหมดไปอยู่ห้องรักกันให้ครบแล้วก็ออกมาใหม่ ให้หนูสปอน
อืมเป็นไปได้
เออว่ะ อ่ะนั้นเดี๋ยวนะไปว่าเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันแล้วกันนะเดี๋ยวรอเขาไปบนึงไม่เดี๋ยวเขาไปวิ่งเลยแล้วกันเดี๋ยวมา
ไปดูแถวไปดูแถวไอ้ปันนี่มีปะวะ
AFK
เฮ้ยนี่ไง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 
อันนั้น
นี่ไงไอ้หนูเข้ามานี่สิ
เราปิดประตูให้มึงอยู่คนเดียว
จะพาไปดูของดี
ช่างมันปล่อยมันปล่อยมัน
อ่า
กูรู้สึกว่าเพลงนี้ถ้ากูร้องไหมไอ้เหี้ยกูไม่กล้าร้องเลยแบบ เดี๋ยวคนดูจะเป็นเยี่ยงอย่าง
เหมือนกูเดินมาแบบโง่ๆเลย
บึ้มมา และ4 และ5 where are you
ถ้าตรงที่กูยืนอยู่แล้วผีมาปรากฏตัวตรงหน้ากูกูจะกรี๊ดให้ดูเลยฮะ
มึงกรี๊ดคาคลิปเลยนะเว้ยเหี้ยแล้วเสียงมึงจะดังเข้ามาแล้วกูก็ต้องนั่งลดเสียงอีก
ไม่มีคลิปไหนที่กูไม่กรี๊ดเลยอะ
มึงแน่ใจอ้าวจริงเหรอ คลิปอ่าแล้วคลิปที่มึงเล่น
คลิปกูน่าไม่จุดเด่นละไอ้อะ
Funky Friday อะ
นักกรี๊ดเลยฮะ
กรี๊ดในตำนานเลยเรียกว่ากรี๊ดตำนานดิ
พี่เอกเอ้ยหนู ตกใจเฮีย
จับเลยไกจับเลยจับเลยจับเลย
เอาเฮ้ย
ตัวที่
จำว่า
มันเดินหนี
4
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหนูหายกลายเป็นบาร์บีคิว
กวนตีนกวนตีนไหนกวนตีนเราเนี่ยกวน
<chuckles> เดี๋ยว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 
เอาล่ะตัวที่4ได้แล้วเหลือตัวที่5
อะไรนะ
กินก่อนนะ หนู
Guide คิด
เอา
อร่อย
เหมือนกู
เฮ้ย
ไม่
ใช่ไหม
เอาก่อนสิเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
หนูอร่อยดี
ไอ้เชี่ยตกใจไอ้เชี่ย
ถ้าได้ตัวสุดท้ายแล้วมารวมกันนะมารวมกันแล้วเผาทีเดียว
อืม
อ่าฮะ และหลังจากนั้นทุก
กัสเชื่อเหมือนเขาไหม
คนเราต้องพูดคำนี้
กัสคิดเหมือนเขา ไหม
In the name of the Lord
ห้องเกิดอะ
มา
I command you go back Guide อันนี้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 
ห้องเกิดอะ คิดเหมือนกันไหมห้องเกิดน่าจะมี
เก็บหนู เก็บหนูไม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ๋อ
กลัว
เฮ้ยขอ
นะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอยู่ด้วยกันมาด้วยกันมาหากัน
เก็บบ้างขอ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 
เนี่ยเจอแล้วแล้ว
Guide
มา
เก็บบ้าง
หนู 5มาแล้วทุกคนไป
Guide Guide Guide
เอาเลย
ย่องเลยไปย่องเลยได้แล้วหนู 5ได้แล้ว
อะไรอะไร
Guide
อะไรปัน
ระหว่างรอ Guide ระหว่างรอมา บอลไหม
อย่างที่ปันพูดเลยหนูเผาตัวหนึ่งเกิดตัวหนึ่ง
สัตว์มึงเอาเล่นมาเล่นไอ้สัตว์เก่าเก่งเหรอ
เหมือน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 
เก่าเก่งมาดิต่อยกูบอก
เราเขา
เขาจะยื้อเกมเราไป
เก่งเหรอเก่งเหรอมึง
กู
ใส่เดียวกูเปล่าไอ้เหี้ยเขาทำกูไว้ไอ้เหี้ย
ฟิ ว ฟิวทำอะไร
มึงทำอะไรกูไว้มึงทำอะไรกูไว้ เหมือนดีเลยจับหักคอแม่ง
เออทำอะไรไม่ทำอะไรกันไม่
เตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเผานะอย่าเพิ่งเผานะอย่าเพิ่งเผานะ
ต่อย
มาลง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 อย่าเพิ่ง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 
เอาเผาแล้วยังไงต่อ
ไอ้เวรได้กูบอกอย่าเพิ่ง
สับบับ
ขี
ไม่ทันแล้ว
แจเฉยเลย้โคตรเหี้ยเลย
ทอง
เผาแล้ว
เฮ้ยขี้ทอง
เอาได้กุญแจว่ะ
อ๋อ
มีใครจะกลับไหมรอบนี้
ขี้ไชนี่
มีใครจะกลับไหม
มันขึ้นว่าอะไรห้องอะไร
กูรู้แล้ว อ้าวแล้ว objective burn ไฟแล้วยังอยู่ด้วยเลยใช่ไหม ลองดูมุมของมัน
มี crowbar อยู่นะถ้ามันโผล่มาเอา crowbar ฟาดหัวมัน
ถ้าโผล่มากูจับโยนไอ้ปันเข้าไป
เดี๋ยวก่อนตั้งรับ
เดี๋ยว
จริงดิ
ตั้งรับ เออต่อไปต้องไปไขกุญแจทุกดอก
กูรู้แล้วว่า
เฮ้ยห้อง
Challenge
F5 หมายถึงอะไร
นี้ก็ของ
กูเริ่มเข้าใจแล้ว
เลนพาเลน
คือเองดูตรงพื้นด้วยเองดูตรงพื้นด้วย
พาเลน พาเลน
เอาเลยเปิดเลยเหมือนห้องน้ำอะว่าโดนแน่ๆ
ปลอดภัยมาก
ปิดแล้วเปิด
ๆเออดิโดนหมดนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว ป่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยลองตีนว่ะ
นี่มัน
ไอ้เหี้ย
ยาม้า
บุหรี่มึงอยู่กี่ปีวะเนี่ยแล้วมึงยังติดอยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้กัสเขาโทรหามึง
อะไรอะ
นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกเฮ้ยโทรศัพท์หรือว่า
อะมารับเลย
เชี่ย
นาฬิกาปลุกวะเหี้ย
นะโซตรงไหน
เขาให้ทำอะไรอะ
ให้ต่อยมึงอะ
เราโซสูง
ไปเลย
ห้องนี้มีอะไรอะ
เออ หาไป
เจ้าของบ้านเขา
ในถังขยะ
โอ้ย what
เฮ้ย
what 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 what
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จิมมี่จิมมี่
พ่อหนุ่ม ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ผมสั้นผมสั้นมันเป็นพ่ออันนี้พ่อครับ
อ๋อเหรอ
<chuckles> อันนี้พ่อไม่ใช่แม่
ใช่เหรอไหนวะไหนวะผมสั้น
ก็ลองดูดีๆเออผมสั้นนะ ก็ไม่ใช่ผมยาวอ่ะหรือว่า
รูปมันเปลี่ยน รูปมันเปลี่ยน
ผม
my friend look this ตอนแรกเป็นรูปเจ้าของบ้านมันเปลี่ยน
เฮ้ย ขี้
ไหนอะ
แล้วถ้าได้ใครมีใครจะออกจากห้องไหม
มีขี้อยู่ด้วย
มีใครจะ
เอาล่ะพวกมึง
อืมอ๋อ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 คำใบ้คำใบ้คำใบ้นี่คำใบ้
อาสาออกจากห้องไหม
เออใช่มันคำใบ้แล้วประเด็นคือ
คำใบ้มันบอกว่ากุญแจมันอยู่ตรง
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
ไหนวะเฮ้ยเออเดี๋ยวกูจะสมองได้กูจะสมองได้กูจะสมองได้
ห้องกูห้องนี้ เออไอห้องนั่นน่ะห้องพิธีกรรม
เออไอห้องเผาอะ
แล้วพวกมึงเดินออกแบบไม่คิดแบบมันจะมี jump scare ตอนพวกมึงออกเลย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าไม่สนนะ
ไม่มี ไม่สนครับ
เราต้อง เราต้องไอ้นี่เว้ยให้คนดูเขาได้แบบเฮ้ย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 เหี้ยเฮ้ยไม่ขึ้นหน้ากูเลย
อืม
เรา
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
อะไรวะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกัดเมื่อกี้เว้ยไอ้ตรงห้องเนี้ยมันเป็นสีแดงแล้วมันก็แอบยืนข้างๆแล้วก็บอกว่า
ไอ้นั่นไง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 
ร้อย motherfucker อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เอา
ไอ้ตกใจเลย
อ่าแล้วกูได้
ไปกลับไปเฮีย
ลาซา
กูเก็บกันได้ไหม
เฮ้ยทุกคนเราต้องไปที่บาร์เซโลนาแล้วอ่ะ
บาร์เซโลนา
โอเคไปไป
โอ้ไม่ชอบเลยทีมบาร์เซโลนา <chuckles>
ใจเย็นไง
บอกเลยนะพูดถึงเรื่องบอลในคลิปนะเว้ยเหี้ยตีกันตายห่า
กัดกัด กัดกูขี้เกียจเดินอ่ะอุ้มกูไปได้ไหม
อะไรนะ
กูขี้เกียจเดินอุ้มไปก่อนนะ
โอ้แม่ง ไปบราซิลเปิด
เอาละเข้ามา โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูตกใจเสียงไอ้เหี้ย
โดนอีกแล้ว เฮ้ยกุญแจทางออก exit
โอ้ ไปหาเลย
ไปพูดขบวน ขบวนนู่นเลยขบวนนู่นเลยนู่นนู่นนู่น ไป
นี่จะนี่จำไว้นะทุกคนจำไว้นะบันไดขึ้นข้างบนแต่ว่าหนีลงข้างล่าง
อุ้ย อุ้ย เหี้ย
ภาคสองภาคสองรอรอรออย่า
อ๋อ
ไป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 
เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
โอ้โหสอง
อุ้ยเฮ้ยที่ไหนนี่มันที่ไหนกัน ว้าวแสบตา My
อุ้ย
eyes
เหี้ยคนดูได้ดูแบบสุดยอดคลิปอะ
ไม่เจก่อนอื่นเองหาสุขภาพตาก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฮะ
หาสุขภาพตา
มานี่เลยมา
เขา
หา
นี่กันเลย
วงกต
สุขภาพตา
เขาวงกต
มานี่ มานี่กันเลยมานี่กันเลย
เขาวงกต
มาช่วยกันจับ
เขาวงกตอีกแล้ว
ตายแล้ว
โอ้
ตายแล้ว
เขาวงกต
โอ้โห โอ้โห
โอ้ นะ